แกแล้วคือแบบวันเนี้ยฉันมาตีห้าเว้ยแล้วคือแบบความที่ฉันเป็นสายโซโล่มาเนิ่นนานแล้วคือฉันไม่เคยกดตีห้ามาก่อนอะแล้วก็ไม่คิดว่าจะตึงขนาดเนี้ยแกแล้วคิดดูแบบ แกที่ฉันโซโล่มาทั้งซีซั่นแล้วเราจะมาเล่นห้าคนคือแบบไม่คิดว่าจะตึงขนาดนี้อะ แล้วคือในหัวคิดอะไรไม่รู้นึกอะไรไม่ออกบอกจูชินค่ะจูชินรับจบค่ะนึกอะไรไม่ออกบอกจูชินจ้าเข้ามาในเกมฉันก็ไปช่วยป่าฟาร์มปกติทีเนี้ยคือฉันไม่สังเกตว่าอีอ้วนนะมันดึงมันจะมาดึง buff ก็คือฉันเพิ่งเห็นฉันเลยแบบเอาคืนเหรอจะดึงเหรอจ๊ะขอยกคืนหน่อยจ้านี่นะนางอ้วนไปจ้าหนึ่งแมทหวานๆแล้วทีเนี้ยแกแล้วคือฉันไม่รู้ว่าเป็น meta เขาหรือเปล่าคือ เขาหยิบตัวนี้มา roam แล้วน่าจะ roam ได้แหละคือฉันไม่รู้กันเพราะฉันไม่เคยเล่นอย่างนี้มาก่อนอ่ะก็คืออะไรใหม่ๆแหละทีเนี้ยคือออฟที่มันมาทำไมคะ คือตอนแรกคิดว่าแบบตัวไม่น่ากลัวหรอกเพราะไม่เคยเห็นสุบ รอดูคลิปนะคะอาจจะน่ากลัวที่ที่คิดทีเนี้ยมากันเยอะมากคือแบบ มาขนาดนั้นฉันก็เลยไปป่วนๆต่อๆเลือด mage ก่อนอะไรเงี้ยก็พยายามทำได้เยอะที่สุดจะ damage แค่นี้ก็เถอะแล้วทีเนี้ยป่าฉันไม่เก็บมาได้เว้ยคือแกมันดีมากแล้วทีเนี้ยอ๋อป่าฉันก็ตายเหมือนเดิมโอเคไม่เป็นไรทีแรกๆกันตอนต้นเกมก็ไม่มีอะไรเนาะ และทีเนี้ยคือฉันก็ขึ้นไปเลนบนเพราะเห็น carry มันจะตายชื่ออะไรคีมินเหรอฉันก็เลย spin แล้วก็พุ่งไปเลยค่ะกดปึ้งจบแค่แหละก็เจอกันจ้าฉันก็จีจีไปแล้วจ้าก็แบบไม่ไหวอะ damage มันจัดจ้านเกินก็เลยกลับถอยมาดีกว่าและทีเนี้ยจู่ๆก็คือเลนกลางอะไรไม่รู้นัวมากคือทุกคนมาเลนกลางหมดออกกลางกันไม่ไหวแล้วคือฉันนายกป่ามันอามาชี วะเอาวาเวอร์วาเวอร์ฉันเลย
Bombastic side eye.
flick ไปเลยค่ะก็พุ่งไปจีมันค่ะตีเอาให้ตายค่ะแก้แค้นค่ะอ้าช่วยด้วยค่ะ ฉันก็เลยคิดว่าจะมาเอาป่าเอาด้วยเอาเต่าช่วยป่าสุดยอดที่คืออะไรคะคือ damage บรมเบลอมากเห็นอีกทีคือตัวเองจะตายแล้วคือ คือโดนจีแรงปะฟาซ่าอะไรคะอะไรคะฟาซ่ามาอะไรคะ แล้วทีนี้ฉันคิดว่าจะไปช่วยดีไหมคือแบบมันลังเลอะคือแกคือมัน damage มันก็แรงแต่ฉันก็เลยสายก็คือไม่ได้ช่วยจ้าคือป่าก็รอดอยู่หรือเปล่ารอด หรือเปล่ารอดรอดอ๋อไม่รอดจ้าเคยเจอ ใช่เออมาทำทำแบบจีจีนึงละกันแอบแอบจีจีพอจะอีอ้วนนี้ได้ ยกยกสิสวยจีค่ะจีต่อจีเออนั่นแหละสิสวยและทีเนี้ยคือฉันจะกลับมา wave กลางเพื่อมาเคลียร์ wave ด้วยแต่ทีเนี้ยฉันไม่เห็นฟาซ่าไปในพุ่มไว้แกแล้วคือฉันตกใจแล้วมาทีเนี้ยฉันเลยทำจุกชี หนีทุกอย่างแล้วที่อีอ้วนมาทำไมคะอีอ้วนออกไปอีอ้วนออกไปอีอ้วนออกไปอีอ้วนอย่าตามมันค่ะอ้วนอ้วนค่ะอ้วนค่ะหยุดกะคืออ้วนก็คือตามจิกไม่หยุดคือเวอร์ฉันก็จะมากันเลนล่างแหละเพราะเพิ่งเกิดจะมากันเลนล่างช่วยเพื่อนอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยแบบคือฉันไม่คิดว่าอีลาปูลาปูมันจะแรงขนาดนี้เว้ยแล้วแกดู damage มันสิแบบแกคือฉันไม่เคยเจอมันคิดว่า damage มันจะแรงขนาดนี้อะไร overacting ขนาดนี้มาก่อนนี่คือแกฉันไม่เคยเจอตัวนี้มาก่อนไม่คิดว่าจะแรงขนาดนี้อีดอก แล้วทีนี้เว้ยแล้วเลล่ามันก็มีไฟกันนะคือฉันอะฉันเห็นอีฟังโก้ที่มันจะมันจะมาดึงใช่ไหมสรุปมันดึงไม่โดนสรุปก็คือฉันโดนอะไรไม่รู้คือสารพัดจะเพ damage ลงมาเพิ่มลงที่หัวกูเดียวทุกอย่างเลยค่ะคือแบบ แกคือทีนู้น damage มันจัดจ้านมากแล้วคือตอนแรกคิดว่าแบบน่าจะไหวแหละเพราะเล่นจูชินเนี่ยก็น่าจะไหวแต่ว่าสึกตอนนี้เจอตีห้าแล้วคือไม่ไหวจริงก็คือ เอาเลยฉันจะรอดไหมคะแกเอาฉันรอดปะ ปึ๊บชึบ เออเออเออเลิศชีเลิศชีเลิศก็เหมือนมันทำเคยมาเลนล่างทำ damage น่ารักน่ารักกุบกิบแต่ทีเนี้ยมันเหมือนจะมีไฟกันน่ารักน่ารักฉันเลยพุ่งเข้าไปสุบโดนอีฟังโก้ตันอีกแล้วว่าแกคือฉันไม่ได้เล่นเลยจริงโดน stun เยอะมากคือ น้อยไปป้าคือแกฉันโดนขัดทุกอย่างเลย ทีเนี้ยคือฉันมัวแต่ pan กล้องไปหาดูคนอื่นสุดอีฟาซ่าดักฉันอีกแล้วจ้าคือแกคือชีโฟกัสฉันมากคือฉันไม่มีโอกาสได้เลยจริงๆแบบไม่ไหวจริงอะแกคือแบบคือฉันโดนนางทุกครั้งเลยอะฉันเสียใจ ทีนี้วินาทีชีวิตกันบ้านคือฉันพุ่งเข้าไปค่ะไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นและ damage คือลงที่ฉันอีกแล้วคือแกนะทีเนี้ยเกมนี้ก็แพ้ไปตามระเบียบเพราะว่าเกมเนี้ยคือทีมตรงข้ามอ่ะมันตึงมากคือฉันนะเป็นคนสายโซโล่เนาะคือไม่เคยเจอห้ามาก่อนอย่างเงี้ยคือแบบมันตึงไปปะ ก็เข้ามาสู่เกมที่สองตอนแรกจะหยิบเอ่อบูเซ็กเทียนแต่ว่าไม่เอาดีกว่าเล่นคังเวลาลูกรักดีกว่าคิดว่าเกมนี้น่าจะไหวนะ อาจจะ มั้งนะ ฉันเห็นไอแล้วทีนี้ฉันเห็นไอรินเทลมั่นมากฉันเลยแบบ combo หนึ่งช็อตหวานๆสุกก็ได้ kill ไปจ้า ทีเนี้ยอีกฝั่งนั้นไม่รู้จะหิวอะไรแค่นี้ฉันนักหนาฉันเลยมามาเอาคืนจ้าก็มาเจอเอาเล็บเอา คือโอเคก็แรกๆกันเนาะเอาคิวใครคิวมันคนละคิวเกิดพร้อมกันเนาะเนี่ยเพื่อนฉันก็คือจะมาเอาเต่าทีเนี้ยโอเมดมันฆ่าป่าฉันไปแล้วฉันก็เลยมาฆ่ามันคืนแล้วทีเนี้ยแกไม่รู้ว่าจะรอดได้เต่าไหมแต่ก็ได้มานะก็ถือแลกๆกัน ฉันได้คนเธอได้ป่า แล้วได้ไหมอะตัวนั้นอะไม่ได้เนาะโอเคกลับกลับกลับแล้วแล้วคือทีเนี้ยคือฉันจะไปเลนกลางสุชูดักฉันแล้วคือแบบคือฉันไม่คิดว่าชู offlane มันจะแรงขนาดนี้แกคือมันเตะฉันทีเดียวอ่ะคือฉันตายเลยแกฉันไม่ทำอะไรเลยจริงๆแกและทรงเกมเหมือนจะแพ้อะฉันก็เลยมาดักป่ามันอุ้ยอุ้ยปึ้งปังจบแค่นั้นแหละอ่ะได้ตั้งสองตัวเอาลากมาเวอร์อุ้ยอุ้ยจะไหลไปอุ้ยเกือบตายเกือบตาย ทีเนี้ยก็คือแบบตอนแรกทรงมันก็เหมือนจะชนะจะแพ้แต่ก็ ลุ้นๆน่ะแกคือมันค่อนข้างที่จะตึงอ่ะแล้วคือช็อตเนี่ยคือจะว่าจะมาดักทีนู้นสุดอ๋อมันปล่อยเม็ดโปะมาจ้าก็เลยถอยกันมาแล้วฉันก็จะกลับไปเคลียร์ wave กลางปกติของฉันแล้วทีเนี้ยฉันชูมาแต่ไม่รู้ว่าคือชูมันเตะแรงไปป้าคือแกดู damage นั้นสิคือฉันปกติฉันจะเจอแต่ชู roam แต่ว่าเพิ่งมาเจอชู top lane แล้วคือแบบ oh my god คือแบบ แกมันแรงมาก แล้วจริงๆอะคือช็อตเนี้ยฉันควรถอยแล้วใช่ไหมฉันเห็นยูโดรามันจะมาเออฆ่า carry ฉันเลยแบบแล้วบทเวลาความสวยพุ่งเข้าไปสรุปลืมไปว่าตัวเองก็จะตายแล้วเหมือนกันคือโดนฟ้าผ่าตายค่ะ ลืมดูเลือดตัวเองห่วงเพื่อนมากกว่าห่วงตัวเองนะคะนี่ค่ะจุดจบคนห่วงเพื่อนมากกว่าห่วงตัวเอง แล้วทีเนี้ยแกคือโซมมากำลังจะแพ้จริงๆด้วยคือฉันก็เดาจริงๆผิดเออแต่กำลังจะแพ้ฉันเลยแบบเออจะเข้าไปฆ่ามันแล้วคือได้มาหนึ่งตัวมันถามว่าคุ้มไหมก็ไม่คุ้มหรอกอะจริงแต่มันก็ตายหมดอะคือแกจริงมันเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ฉันมาเล่นห้าคนแล้วแบบมันตึงมากตึงเกินไม่เคยเจอคนที่ตึงอะไรขนาดนี้มาก่อนอาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะยังไม่เล่นเก่งเพราะเราเป็นเด็กเด็กอะแรง อาร์ วี เนาะแล้วที่เราเล่น Mobile Legends ก็อาจจะอะไรใหม่ๆหน่อยนิดนึงอะไรเงี้ยเออแล้วก็ถ้า ชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะพอดีว่าแบบจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเรามากอะจริงเอาไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะทุกคนจุบุจุบุ